ฝ้ายด้วยนะคะ ฟังเสียงน้องฝ้ายหลังจากคว้าเหรียญทองมาให้คนไทยค่ะ
ซ้อมมาเท่า
ครับ สวัสดีครับจากร้าน
ยกเท่าที่ซ้อมอะค่ะ
Varith Audio and Access นะครับวันนี้เป็นผลงานใน BENZ GLA นะครับปีสองพันสิบหกนะครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ นำเหรียญไปฝากประเทศไทยอะค่ะ
ได้เพิ่มทีวีดิจิตอลไปนะครับ การเปลี่ยนช่องก็จากการรีอ่าจากรีโมทนะครับอ่าปุ่มอยู่นี่ครับผม อันนี้ทีวีดิจิตอลนะครับ
ผารวมตัว
ครับผม เมนูต่อไปที่ใส่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นระบบ interface ก็คือกดลูกศร reverse แช่ อันนี้เป็น GPS โปรแกรมของ iGo Primo นะครับ การใช้งานก็คือการ touchscreen จากตัวหน้าจอนะครับ หน้าเมนูต่างๆนะครับ นี่เป็นค้นหา อันนี้เป็นสเกลจอเจ็ดนิ้วนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ touchscreen ให้ดู โอเค สมมุติอยู่ในหน้า interface นะครับ ก็คือในหน้า GPS หรือ Digital ที วี แล้วเข้าเกียร์ถอย อ่า เกียร์ถอยก็ยังทำงานก็คือภาพจากกล้องหลังก็ยังทำงานพร้อมเส้นหมุนตามพวงมาลัย Original Function เหมือนเดิมนะครับ อ่า ถ้าจะกดกลับจากเมนูก็คือกดลูกศร reverse หนึ่งครั้งปล่อยนะครับ จากตรง iDrive นะครับ ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นผลงานจากร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ขอบคุณครับ